ย ผม ติดจริงๆ ถ้าเกิดว่าที่ผมไม่ได้ถ่าย ไม่ได้กล่าวสวัสดีทุกคนเหมือน ช่วง EP 1นะ แต่ขออภัยด้วยน่าจะมีถึง EP ที่18หรือเปล่านะ อาจจะใช่นะ เป็นได้นะ เกมแหลกแล้วเราก็จะพามาทัวร์บ้านกันนะคะทุกคน ไปดูกันเลย ตัวเองก็ได้วะ ไม่เลย มาเราจะพามาทัวร์บ้าน นี่คือฟาร์มของเรา และนี่คือกล่องเก็บของและตอนที่โจรคิดว่ามันน่าจะเป็นของเกลือ จริงๆมันไม่ใช่ของเกลือนี้มี diamond อยู่นั่นเอง แล้วก็มี Ender Pearl นะ ว้าย มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนมาจากไหนเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เราก็จะไปอันนี้กันนะคะทุกคน จะพามาทัวร์นะนี่คือห้องลับ ของเรา ไม่ ห้อง เข้าไปยังไงเหรอไม่บอกหรอก ไม่บอก ไม่บอกหรอก ก่อนเลย ไม่ต้องไป แล้วเราจะพาไปดูฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มเดี๋ยวเขาไม่เรียกว่า ห้องลับ ที่หนึ่งนะไม่ใช่ห้องลับในบ้านแล้วรอบนี้ รอบที่เราเป็นห้องลับใต้ดินในบ้านนั่นเอง ครั้งนี้ เปิดแล้วจะเปลี่ยนทีมไม่ได้นะ โอเคเราแตกแล้ว เป็นวิธีการที่หายากที่สุด คือทำได้แค่เวอร์ชัน Bedrock เท่านั้นนะ จุ๊บเห็นไหม เข้ามาในโลกใหม่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องชุดนะแต่เราเข้าไปไม่ได้นะ มาจะพามาทัวร์กันนี่ก็เป็นห้องที่เราจะต้องกดรหัสลับ ห้องนี้มันก็ตัว ผมโยกเลยแล้วกันนะคะทุกคน ถึงประตูจะเปิด ถึงมันจะเปิดต่อไม่ถ้าเกิดเราโยกประตูอะ เดี๋ยวดูก่อนโยกครบหรือยัง ครบหมดแล้วนี่ไงประตูเปิดนะ เปิดแล้วแล้วเราก็ต้องมาสับ นะแล้วก็ดีก่อนนี้สไลด์ สไลด์ชุดครับ อย่างที่ ยังไม่ได้ซ่อนไว้ นี่จะ แม่มัน ใช่นะ โอเค ได้ไงพังแล้ว ไว้สองระดับ ได้แค่ต้นไม้นั่นเอง ที่ตก ได้นะทุกคน จึ๊บจ้ะ ที่หนึ่งเขาปกติเราเคยแต่เห็นลิฟต์น้ำใช่ไหมลิฟต์น้ำที่แบบมันจะพุ่งขึ้นไปด้วยความเร็วสูงอะ แต่ครั้งนี้เราจะพามาทัวร์ ลิฟต์อากาศนั่นเองนี่ไม่ใช่ลิฟต์อากาศนะนี่มันขึ้นไม่ได้ไป ทุกคนเห็นไอ้ตรงนั้นที่เชื่อม นั่นแหละลิฟต์อากาศ นี่นะนี่นะ ขึ้นมาจากตรงไหนใช่ไหม ไปดูเลย หาทุกคน ว้าว นี่ ลิฟต์อากาศจริงลิฟต์ลอยน้ำ ลิฟต์น้ำที่เป็นอากาศตะเกียงได้ ขายไป เย้ จึ๊บ ไป มาแล้วนะ นี่เป็นห้อง Nether ที่เราไม่อยากให้คนเขามาเล่นยังไง เราไม่อยากให้ creeper มาระเบิดอะเพราะว่าไฟแช็กมันพังไปแล้ว เราก็เลย ยก ขึ้นมาว่าตอนนั้นมันใกล้พังแล้วไง นี่เป็นทางอีกทางนึงของนั่นเองนะทุกคน ชิบ เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้ ชิบ อย่างนี้ได้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ไป แต่จะรู้ใช่ไหมว่าห้องลับนี้มันเข้ายังไงสุดท้ายมันก็มี เราไปดูเลย เอาละเก็บแค่ดีกว่า เข้าอย่างนี้ครับทุกคน เปิด ดูนะ ตุ๊บดีนะคะทุกคนพอแล้วว่ามันเข้าได้ นี่ก็เต็มไปด้วยแสงนะ ซึ่งห้องมันโดนปิด ต้องปิดนะ แล้วก็กดทุบทิ้งแล้วก็เอามาแล้วก็ ไป ปิดไป เสร็จแล้วก็เอาไป กดดีไป ก็ ชิป ชิป เพื่อที่ คือห้องลับของเรา จบการทัวร์บ้านไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะทุกคน แต่อย่าเพิ่งไปนะ เราก็แค่เฉยๆจะไปจริงต่อเมื่อเราพามาดู กับดักลับของเรานั่นเอง เป็นกับดักที่ มันจะปิดเร็ว เสียเวลาแล้วใช่ ก็จะแบบ แค่เวลาเราไป สนามก็จะเจอแต่นี้ไม่ใช่เลยฮะ ดูนะ ปกติปุ่มมันก็จะปล่อยให้เราเข้าบล็อกเดียว เดี๋ยว โคตรเร็ว ดูไม่ทันใช่ไหมฮะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบหนึ่ง ไปดูนะ 3 2 1เห็นไหม เห็นทันไหมทันไหมทันไหม ติดไหมเปิดก็น่าจะเห็น จากที่เร็วที่สุดในโลก มาฮะทุกคน อันนี้เป็นหม้อปรุงยาแล้วก็ห้อง เราใส่เกราะเพชรแล้วก็ดาบเพชรที่ตีกระเด็นได้ เลเวล 1นั่นเองฮะทุกคน ทุกคนไม่เชื่อเราจะพามาดูนะ นี่ ไปลุย Nether มามันก็เลยพัง ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย